APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าและเลเซอร์ขนอันดับหนึ่งของประเทศ ฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 30 กับการเปิดสาขาที่ 48 ณ ศูนย์การค้า centralwestville โดยภายในปี 2566 นี้มีการตั้งเป้าหมายที่จะขยายให้ครบ 50 สาขาทั่วประเทศ สำหรับ APEXCLINIC สาขา centralwestville ถือเป็นสาขาที่เน้นในการให้บริการในกลุ่ม Wellness และ Anti-Aging ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และ APEX Medical Center ถือเป็นสถานเสริมความงามอันดับต้นๆ ที่มีการให้บริการในด้านนี้ จึงถือได้ว่า APEX ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมทางการแพทย์อยู่เสมอ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะปัจจุบันนี้ค่ะคนให้ความสำคัญกับการดูแลอย่างที่เรียกว่า prevention ก็คือการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจหลังเนี้ยทำให้คนเริ่มตระหนักมากขึ้นหันมาดูแลตัวเองเขาจะเริ่มปฏิบัติตัวว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรปรับไลฟ์สไตล์อย่างไรอาหารการกินโภชนาการที่ถูกต้องควรทานอย่างไรบ้างการควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมการนอนให้เพียงพอนอนมีคุณภาพทำอย่างไรการขับถ่ายอย่างไรแล้วก็แสดงออกมาสู่ภายนอกค่ะการที่เราดูแลภายในดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อภายนอกภายนอกเนี่ยค่ะบางท่านอาจจะอยากได้ความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวหน้าก็ตามผมก็ตามรูปร่างก็ตามค่ะสามารถก็สิ่งเหล่านี้ค่ะเวลาเราผนวกรวมกันแล้วค่ะเรียกว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมค่ะก็สามารถเข้ามาดูแลกันได้ค่ะก็ Apex เราก็มีทีมแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ได้จริงๆอย่างที่บอกก็คือหมอคิดว่ามาจากความที่มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นสื่อต่างๆเริ่มเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดค่ะจากการระบาดของช่วงโควิด -19 นะคะที่อย่างที่บอกคือเราเริ่มที่จะรู้จักป้องกันตนเองอย่างไรเริ่มง่ายๆจากการที่เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหวัดอันนี้ก็จะเป็นสิ่งชัดๆเลยที่คนจะเริ่มตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หมอเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยค่ะคนไข้จะเริ่มมีคำถามที่ รู้สึกได้ว่าเขาต้องการที่จะป้องกันตนเองก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็ สามารถที่จะช่วยคนไข้ในเรื่องเหล่านี้ได้ค่ะเรามีนวัตกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องศีรษะจรดปลายเท้าภายในสู่ภายนอกเรามีดูแลในเรื่องนี้ให้หมดก็ลูกค้ากลุ่มไหนจริงๆก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ค่ะคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น วัยที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นประมาณ30ต้นๆเขาก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของการดูแลเพราะเขาเชื่อว่าการดูแลเร็วเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่าทำให้ถึงเวลาที่เขาอายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะดูแลได้ง่ายขึ้นส่วนในวัยทำงานเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเห็นความสำคัญเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยการทำงานที่เครียดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยมีผลต่อปัญหาสุขภาพมากมายค่ะ ต่อไปค่ะก็อย่างที่บอกคือในวัยที่สูงอายุมากขึ้นคนในวัยชราปัจจุบันนี้เรามีมากขึ้นค่ะเขาก็อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีณวัยชราเราอยากจะมี เราหลาย ๆ คนทุกคนตรงนี้แหละค่ะก็อยากจะมีบั้นปลายชีวิตที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนหลาย ๆ กลุ่มอย่างที่หมอพูดไปอะค่ะเขาก็จะเริ่มให้ความสำคัญแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของ wellness มากขึ้น
ต้องบอกก่อนครับว่า APEX เนี่ยของเราเนี่ยตอนนี้เราคือฉลองครบรอบ 30 ปีเนาะแล้วก็สาขาที่ Westville Central Westville เนี่ยถือเป็นสาขาที่ 48 แล้ว ซึ่งภายในปีนี้นะครับคือจริงๆเรามีการตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะฉลองให้ครบ 50 สาขานะครับกับ 30 ปี ซึ่งทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นตาม passion ที่ตั้งเอาไว้อยู่นะครับสำหรับในเรื่องของการให้บริการต่างๆ APEX ของเราเนี่ยก็คือมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกกระชับเอง ซึ่งอาจารย์นันเองเนี่ยก็เป็นผู้ริเริ่มการนำสารลดเลือนริ้วรอยเข้ามาใช้เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วย แล้วก็เป็นของ Southeast Asia ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของศักยภาพบุคลากร เจ้าหน้าที่ทีมงานต่างๆ ว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำกับคนไข้ได้ ส่วนในเรื่องของสาขาในการให้บริการแน่นอนครับว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าเรามีการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมต่อการให้บริการของพื้นที่ประชาชนในจุดต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรามีทุกๆ category ของความงามเลย ตั้งแต่ wellness เอง aesthetic เอง plastic surgery เอง หรือแม้กระทั่งในส่วนของ hair จริงๆแล้วทันตกรรมเราก็มีด้วยซ้ำคือจริงๆเรามีแค่ครบทุกๆ category เลย ส่วนกลุ่มลูกค้าแน่นอนครับว่าเรามีลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ในส่วนของต่างชาติเนี่ยถ้าแบ่งแยกออกไปอีกเราก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้าคนจีน กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าอาหรับ ลูกค้าตะวันออกกลางนะครับเราก็มีไม่ว่าจะตามสาขาต่างๆอะไรเงี้ยครับก็มีลูกค้านอกเหนือจากลูกค้าแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสารภาษานั้นๆให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จุดมุ่งหมายต่อไปนะครับแน่นอนก็คือการสื่อสารกับลูกค้าทั้งคนไทยให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอายุต่างๆรวมถึงลูกค้าต่างชาติที่เข้ามารับบริการมากขึ้นเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นข้อมูลนะครับลูกค้าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของ wellness ค่อนข้างมาก ในขณะเดียวกันลูกค้าตะวันออกกลางเองก็เข้ามารับบริการมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เรายังคงให้ความสำคัญที่จะ ประชาสัมพันธ์และสื่อสารออกไป
ค่ะเอเปกคือจะมีจุดเด่นเลยเรื่องเทคโนโลยี ถ้าเกิดว่าจะมีเทคโนโลยี ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาคือทางเอเปกจะมีที่แรกเลยที่จะรองรับลูกค้าได้ในทุกๆกลุ่มอะค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญคือบริษัทเราอะจะมีการพัฒนาแพทย์ พัฒนาบุคลากรตลอดเวลาค่ะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าให้กับทุกกลุ่ม แล้วก็ทุกความต้องการของลูกค้าจริง ๆ ค่ะ คือว่าเราจะมีพนักงานทุกประเทศเลยที่จะดูแลลูกค้าในแต่ละประเทศอะค่ะเพื่อที่จะสื่อสารแล้วก็ถึงกับกลุ่มลูกค้าจริงๆอะค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกมาเปิดสาขาที่เซ็นทรัลเวสต์
จริงๆ centralwestville เป็นสาขาที่เรามีอยู่แล้วก็คืออยู่ที่คริสตัลราชพฤกษ์แล้วก็พอเซ็นทรัลมาเปิดปุ๊บเราก็ขยายสาขาเพิ่มไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่าขยายเพิ่มอีกสาขาหนึ่งเพราะว่า feedback ลูกค้ากลุ่มฝั่งราชพฤกษ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ potential สูงค่ะ
ก็ APEX Medical Center นะคะสาขานี้ค่ะเป็นที่ centralwestville นะคะเป็นสาขาที่รวมนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้หลากหลายนะคะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้ามาดูแลทุกๆท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น ภายในสู่ภายนอกศีรษะจรดปลายเท้าเรามีบริการค่ะสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ